จักรยานเสือหมอบแบรนด์ดี คุณภาพดีในราคาที่ไม่ถึงหมื่น เรามาดูกันครับว่าวันนี้มีรถแบรนด์ไหนบ้าง แล้วตัวไหนบ้าง แล้วราคาเท่าไหร่ แล้วไซส์ไหน ไปติดตามกันที่คลิปนี้ครับผม เชิญดูได้เลย นี่นะครับ เริ่มจากคันแรกของเราเป็นแบรนด์ Infinite นะ ซึ่งแบรนด์ตัวนี้เนี่ย shape ในท่อของเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างดี บางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเหมือนตัว Specialized เลยนะครับแต่ซึ่งตัวนี้ไซส์เล็กนะ ไซส์ 41.5 นะครับสำหรับคนสูง 150 55 160 นะ คันนี้สามารถปั่นได้คนตัวเล็กๆนะ ในราคาเพียง 6,800 บาท ย้ำว่า 6,800 บาทเนี่ยรถพร้อมปั่นนะครับ เรียกได้ว่ามีล้อนะ เห็นไหม แล้วก็เกียร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ของ Shimano Caris นะครับ 8 speed นะ อ่ะ มาคันต่อไปเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นของ Giant นะครับ ในราคาเพียง 7,800 เช่นกันนะครับ ตัวนี้ไซส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 นะครับสำหรับคน 170 บวกลบ 5 เซนเนาะ ตัวนี้อยู่ที่ชุดขับ Shimano เลยนะ Solar นะครับ ล้อตัวนี้ก็เป็นล้อ RS นะครับ Shimano RS นะครับ โอ้โห ตัวนี้ได้ของ Shimano คุ้มๆเลยนะครับ คันต่อมาของเราเป็น Twitter นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ไซส์ 50 เช่นกันนะครับ นี่สีดำนะครับ ชุดขับตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9 speed นะ เบรกโซล่านะ ตัวนี้เรียกว่าจานสวย รถสวยทุกอย่างเลย สีดำโหดๆ 7,500 เท่านั้นเอง เรียกว่าใครสนใจได้เลยนะ ไซส์ 50 7,500 อ่ะ อีกคันนึง ตัวนี้เป็นลิฟต์ ลิฟต์นี่เป็นของ Giant นะครับ ตัวนี้ก็ไซส์ 44 เนาะ ผู้หญิงคนตัวเล็กสามารถซื้อคันนี้ได้ ลิฟต์สีฟ้านะครับ 8,800 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นตัว Jawa ว้าว ตัวนี้เฟรมสวยเนาะ 7,900 บาทนะครับ ไซส์ 44 ไซส์เล็กเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ชุดเกียร์ Caris 8 speed นะครับ แล้วก็ได้ล้อ ตัวนี้ก็เป็นเฟรมอลูนะครับ ตะเกียบหน้าคาร์บอน คันต่อมาของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัว Jawa เช่นเดียวกันแบบ Jawa นี่เขาทำรถออกมาแบบทรงสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็อุปกรณ์แบบสวยๆอ่ะลองดูสภาพรถ ลองดูให้น้องถ่ายดูนะครับ ซึ่งแบบว่า โอ้โห รถมันสวยอยู่แล้วอ่ะ ผมบอกให้เลย คันนี้ไซส์ 48 แบบใครๆก็มาปั่นได้เลย คันนี้แบบรถแบบทั่วๆไปเลย ตัวนี้ชุดขับก็โซล่า Shimano เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 9 speed เนาะ ล้อก็ค่อนข้างดี ล้อ Deca สวยๆนะครับ มีเสียงด้วยล้อของเขา แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยสภาพดีเลย สภาพสวยแนะนำเลย มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ format ไซส์51 นะครับผม ราคา 9,800 บาทนะครับ Alis 8 Speed นะครับผม ตัวนี้ล้อเป็นล้อ Bontrager นะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ สีเทาสวย ใครอยากได้สีเทาแลมโบนะ ตัวนี้เลย แนะนำตัวนี้เลย ต่อมาเฮ้ย Bianchi Bianchi มีด้วยเหรอไม่ถึงหมื่น ซึ่งอยู่ที่เราแล้วนะครับ ตัวนี้ตัดราคาให้เลย 9,800 บาท ผู้หญิงปั่นได้ ผู้ชายปั่นดีนะครับ Bianchi นี่ก็จะออกนุ่มนวลนะครับ ตัวนี้ Kalis 8 Speed นะ ตัวนี้เฟรมอลูมิเนียมนะ ทั้งหมดเนี่ยในรถตัวไม่เกินหมื่นเนี่ยเฟรมอลูหมดเลยนะครับผม ต่อมาไซส์ใหญ่ๆ big big Merida 9,800 บาท ตัวนี้ก็สวยนะครับ จริงๆแล้วสวยนะ 9,800 บาท ตัวนี้โซล่าเหมือนกันครับ 9 speed นะครับผม โซล่า 9 speed ตัวนี้ก็สวยสำหรับคนตัวสูงๆเนาะ180 ขึ้นน่ะ แนะนำคันเนี้ยซื้อคันนี้ได้เลย 180 ขึ้น เฮ้ย มี Specialized มาด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ Specialized อาจจะแถมหน่อยนึงนะ Specialized 12,800 บาท ตัวนี้มีการอัพชุดขับมาแล้วนะ ให้ไม่มีสายด้านหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีสายด้านหน้านะ ตัวนี้คืออัพชุดขับมาเรียบร้อย เป็น Kalis 8 Speed นะ ราคาหมื่นต้นๆใน Specialized คือรถท็อปของท็อปจักรยานเลยนะ แบบ 1 ใน 3 1 ใน 4 1 ใน 5 top five นะ คันนี้แนะนำอีกคันหนึ่งนะครับ ข้างหลัง Cannondale Cat 8 นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะราคาอยู่แค่หมื่นต้นๆ เช่นเดียวกันนะครับ Solar 9 Speed นะครับ ตัวนี้ได้ Cat 8 แล้วนะหมื่นต้นๆ feeling แบบว่าขับเสือตัว Cannondale ของเขาอะนะ Cat 8 นี่ มาดูตัว Trek ของเรากัน Trek ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ แบบอ่ะให้กลางแดดเลยตัวเนี้ยเพิ่งเข้ามาราคาเพียง 9,800 บาท เช่นเดียวกันนะไม่ถึงหมื่นนะครับ สภาพแบบสวยมากนะ ลองดูตัว Trek ตัวนี้ตำหนิแทบไม่มีเลยนะครับ ชุดขับ Kalis 8 Speed เนาะล้อ Bontrager นะครับ เรียกว่าเดิมๆเลยอะตัวนี้เดิมๆเคยอยู่ที่แบบว่าอยู่ที่ 18,000 20,000 เลยนะ ตัวนี้เหลือแค่ 9,800 บาท รีบเลยสำหรับใครที่ชอบคันไหนเนี่ย แนะนำแคปรูปแล้วก็ inbox แล้วก็ส่งมาได้เลย รูปภาพเพิ่มเติมมีนะครับ โอเคฝาก inbox ไว้ได้นะครับ หรือไม่ก็โทรได้ที่ 0851910524 แล้วก็ Line @BikeSure ครับผม มีเพียง 1 คันเท่านั้น อย่าช้าล่ะ รีบ ๆ เลย